สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ น้องบูม BA นะวิเคราะห์ตัวเลขทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะ ก็หลังจากที่หายไปนะครับท่านผู้ชมป่วยนะครับท่านผู้ชม ป่วยนะฮะ แล้วก็ต้องกักตัวอยู่บ้านนะครับ ตอนนี้ผมก็กักตัวไปแปดวันแล้วเนาะ นะครับ ถามว่ากักตัวสิบวันเราก็สามารถออกไปได้แล้วนะฮะ ออกไป ก็คือว่าเชื้อเนี่ยจะหมดไปแล้วนะฮะ ถามผมอาการก็หนักหน่อยเพราะผมน้ำหนักเยอะเนาะ นะฮะ ก็ส่วนคนอื่นนะครับ ก็ไม่ค่อยมีอาการเยอะมากนะครับ อ่ะ วันนี้นะฮะจะมาวิเคราะห์นะครับลาวโค้งสุดท้าย ท่านใดนะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะ ตอนนี้นะครับอากาศโอ้โห เป็นเมษาที่หน้าหนาว <laughs> นะครับ ก็อาการนะครับจะดีขึ้นตามลำดับนะผมก็ดีขึ้นตามลำดับครับท่านผู้ชมนะฮะอาจจะมี เป็นหวัดสักนิดหน่อยนะฮะก็คือว่าคือเหมือนหวัดนี่แหละครับอาการนะท่านผู้ชมคล้ายกันบางท่านก็อาจจะเคยเป็นแล้วนะบางท่านอาจจะยังไม่เคยเป็นแต่แนะนำอย่าเป็นนะฮะก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วย นะครับ อ่านี่ฮะอันนี้ก็ยามเช้าเนาะนะอันนี้คือผมอยู่หลังบ้านเนาะ หลังบ้านนะฮะด้านหลังก็จะเป็นเอ่อคลองนะครับเป็นแบบว่าบ่อน้ำของคนอื่นเขานะ ไม่ใช่ของผม <laughs> นะครับนี่ด้านหลังบ้านก็บ้านผมมีน้อยครับมีอยู่ประมาณ สองสาม หลัง อ่าประมาณ สามสี่ หลังนะฮะ ที่อยู่ใกล้ๆกันนะฮะก็อยู่ในป่าครับธรรมชาตินะฮะ อ่ะถ้าท่านใดพร้อมนะครับการวิเคราะห์วันนี้นะ นะครับเพื่อที่จะสนับสนุนสลากกินแบ่งหวยลาวพัฒนาเท่านั้นนะฮะทางช่องไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นกันเลยนะครับ จากการวิเคราะห์ผมให้แปดครับท่านผู้ชมนะครับก็ที่ขึ้นให้ท่านผู้ชมเห็นเหมือนกัน นะ ก็ รอบที่แล้วเข้าวิ่งห้านะถูกไหมที่ผมเอาไปลงโพสต์ให้ นะแต่ช่วงนั้นผมไม่ไหว ไม่อยากทำอะไรเลยนะฮะ แล้วก็ช่วงนี้ก็ไม่อยากทำอะไรเหมือนกัน <laughs> จะมีอยู่ช่วงหนึ่งคือเพลียคืนอยากจะนอนอย่างเดียวอยากจะนอนพักผ่อนนะฮะ มันแบบไม่อยากจะทำอะไรอ่ะนะท่านผู้ชมเคยเป็นไหม นะครับก็โอเคนะผมให้แปดนะครับแล้วก็มีสามตัว ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะฮะ ก็เมษาแล้วจะเข้าสงกรานต์แล้วนะครับก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย ไปไหนสวมแมสล้างมือกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้า